น้องๆวันนี้พี่เอ๋ยก็จะทำมาเล่นเกมซอมบี้แต่ตอนนี้มันไม่ต้องถ่ายคลิปแล้วอะ ซอมบี้มันมาเลย เพื่อคนก่อนวันนี้พี่เอ๋ยทำมาก่อน โอเค แล้วก็จะ โอเคให้ซอมบี้มา โอเค แล้ว เอ้ยชนะ คนที่เราชนะถ่ายรูปก่อน สวย ก่อน โอเค ไปหาซอมบี้ก่อน เพราะว่าจะเอาตังค์ ตอนนี้พี่เราก็เจอซอมบี้ นี่ได้เงินมาแล้ว พี่เราเลยก็มีสองเกาะ พี่เราตอนนี้พี่เราก็ติดตามที่อื่น พี่เรามีสองเกาะ พี่เราก็ พี่เราก็เอาจริงตก ตอนนี้พี่เราก็ช่วยกันเรียบร้อยฮะไอ้ซอมบี้มาใส่ของผู้หญิงมาทำไมนี่มันว่ายน้ำทำไมไอ้ซอมบี้ เดี๋ยวเราไปดูแน่ใจ ตอนนี้พี่เราก็ เฮ้ยซอมบี้มา โอ้ตังค์ ที่พี่วันยังไม่พอ ตอนนี้พี่เราก็ ของไอ้นี่อยู่ โอเค เราตังเยอะมาก ขอโทษเมื่อกี้ที่พี่วางไม่พูด ตอนนี้พี่เลยก็จะลองพูดตอนนี้พี่เราก็เจอซอมบี้แล้วเอาฝนตกแล้ว ทำไมดีคนฝนตก ฝนตกแล้วอ่ะ สวยละ พี่วาวิวก็ พี่วาวิวทำไอ้นี่อยู่ พี่วาวิวกำลังสร้างเต็นท์ ไม่ใครร้องความช่วยเหลือไอ้นี่เหรอ ตอนนี้พี่วาวิวก็กำลัง นาทีอะเช้าแล้วทุกคน ตอนนี้พี่วาวิวก็กำลังเสือคน โอเค เอาพอซอมบี้ก็มา มันมาได้ไงนี่ งงไหม น้องๆ พี่วาก็ไม่แน่ใจ มากับซอมบี้ตาย โอ้คนรีบเดิน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ บ๊ายบาย